หลายคนอยากให้รีวิวมีดให้เบิ่งเนาะครับเนาะ มีดตัดกระบองนะครับเนาะ ครับ นี่ก็ใบหนานะ ครับใบหนา ครับ นี่อีกตัวหนึ่ง ไม่ต้องใช้แรงมาก ครับ ครับ ต้องใช้แรงมากเลย ครับ ครับมารีวิวให้ดูนะครับ ครับ นี่คือใบหนาเนาะ ใบหนา ครับมารีวิวให้ดูครับผม นี่ก็ใบหนานะครับ นี่ครับเฉือนทีเดียวเลยขาด